จริงๆแล้วนึกอยู่สามคำถ้าถ้าอยากจะพูดนะถ้าเป็นวันวาเลนไทน์อะไรพวกนี้ถ้าเกิดเทศหรืออะไรเนี่ยนึกอยากจะพูดอยู่สามคำคือคำแรก ก็คือ คำว่าความรัก ซึ่งเขาจะใช้กันว่าคำว่าความรัก คำที่สองก็คือคำว่าศรัทธา คำที่สามก็คือเมตตา อาจจะมีคำอื่นอีกแต่ยังนึกไม่ได้ที่ทำนองพวกนี้ ให้เห็นว่า มันไม่มันไม่เหมือนกันนะ มันแตกต่างกัน แต่บางครั้งใคร ไม่เข้าใจหรือบางทีก็เข้าใจ แต่ชอบอ้างอย่างโน้นอ้างอย่างนี้ คือเอามันไปปนเปกันนะ เหมือนสามอย่างที่อาตมาเคยพูดไปอ่ะ เคยเขียนหนังสือไปเล่มหนึ่งอ่ะ ศพ วิญญาณแล้วก็ผี คือจริงๆแล้วมันแตกต่างกัน แต่เอา เวลาพูดไปพูดมาเนี่ยนะมันเกือบเหมือนกันหมดเลย นะศพก็เรียกว่าผีบางทีไปไปมา หรือเผลอๆบางทีก็ เรียกเป็นวิญญาณไปเลยอ้าว เนี่ยเรียกปนเปกันไปปนเปกันมาจนในที่สุดนะ เลยแยกอะไรไม่ได้เลยแล้วสามอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนกันหมด นั่นแหละเหมือนกันเนี่ยความรัก ความเมตตาความศรัทธาจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกัน ถ้าความรักเนี่ยถ้าโดยทั่วๆไปเนี่ยมันก็แบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆส่วนหนึ่งก็คือความรักแบบโลกโลกเนี่ยแหละหรือความรักแบบโลกี กับความความรักที่มันเป็นในทางโลกุตระหรือมาในทางที่ อะไรอ่ะในทางธรรม นะความรักถ้าความรักเป็นแบบโลกีเนี่ย สรุปได้เลย ความรักแบบโลกโลกเนี่ย เป็นความเห็นแก่ตัว เป็นความที่ต้องกอบโกยเข้ามา ความรักแบบโลกโลก ไม่ว่าจะ รักอะไรก็ตามแต่ นะรักใครก็ตามแต่ ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยก็คือความรักแบบโลกโลก แม้ว่าบางทีบางคนบอกว่าอะไรนะยอมตายแทนกันได้ อ่าใช่ไหมเขาจะมีบอกรัก เขามีเอ๊ะวันนั้นเขามีคำเขามีขึ้นประโยคมาสี่ประโยคนะ แล้วให้คนเลือกว่า วันวาเลนไทน์เนี่ยอยากจะได้ยินคำพูดไหนจากแฟนมากที่สุด อ่ะอันที่หนึ่งเนี่ยเขาอะไรนะ เขาไม่ได้ใช้คำว่าความรักหรอกเพราะคือส่วนใหญ่นะแต่ที่เขาสัมภาษณ์สัมภาษณ์เนี่ยอยากได้ยินแฟนบอกว่า ว่าอะไรนะ ผมรักคุณมากที่สุด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะแต่แต่ไอ้พอดีในสี่อันนี้เขาเขาไม่ได้ เอ่อ ซื่อๆบื้อๆอย่างเงี้ย <laughs> ก็บอกว่าอะไรนะ วันเนี้ย เป็นวันที่คุณมีความหมายกับผมมากที่สุด <laughs> อะไรเงี้ย นะเขาเขาก็เลี่ยงไปนะเขาไม่ใช้คำว่าความรัก หรือว่า อะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วขี้เกียจคิดด้วย <laughs> ขี้เกียจคิดแล้ว แต่แต่แต่ยกตัวอย่างอันนี้ให้ฟังว่า ว่าโดยส่วนรวมโดยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าถามคนที่เป็นโลกโลกทั่วๆไปเขาก็อยากอย่างนี้จริงๆ ทั้งทั้งที่อกหักมาเพราะคำนี้เยอะแยะมากมายก่ายกองนะแต่ ใจเขามีอุปทานเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็ต้องการ ไม่ว่าผู้หญิงก็ตามไม่ว่าผู้ชายก็ตาม ก็ยังอยากจะให้แฟนตัวเองเนี่ย แหมผมรักคุณมากที่สุดในโลก <laughs> หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มีเหมือนกันบางคนก็บอก บอกไม่ต้องมาบอกหรอก เพราะว่าบอกไปแล้วก็เท่านั้น <laughs> บอกมันสำคัญที่การกระทำมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็ก็พูดไปอย่างนั้นนะแต่ไม่จริงหรอกเชื่อเหอะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็ยังเออพูดมาดีกว่า <laughs> บางจนกระทั่งบางคนเนี่ยรู้ว่าเขาหลอกนะ รู้ว่าเขาหลอกนะสาบอกโอ้โหผมรักคุณที่สุดไม่มีใครเทียบเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะ รู้ว่าเขาโกหกอ่ะ ก็ยังอยากได้ยินอย่างเงี้ย <laughs> คิดดูเอาเนี่ยมันไป ไปอะไรอ่ะงมงายจนกระทั่ง ติดยึดว่าขอเพียงเขาพูดมาอย่างเงี้ยฉันก็พอใจละ เนี่ยแล้วก็คิดเนี่ยอย่างเงี้ยมีความสุข โอ้บางทีเขาเตะเช้าเตะเย็น <laughs> เขาเตะเสร็จแล้วก็ผมรักคุณมากที่สุดในโลก <laughs> พอเวลาเขาจะมาเอาตังค์กันนะ <laughs> ไอตอนไปกวนเขามาเขาก็เตะเขาให้ แต่พอเขาจะเอาเงินเอาเงินมาใช้หน่อยสิ ผมรักคุณมากที่สุดในโลกอ่ะให้อีก <laughs> ก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยไม่เข็ด <laughs> เจ็บแล้วไม่จำ <laughs> เออไปอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ แล้วก็กลายเป็นบางทีก็โดนหลอกง่ายๆนะ อะไรนะ ไอ้เพลงอะไรนะ รู้เขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกใช่ไหม <laughs> เนี่ยดูเพลงพวกนี้มันถึงได้มีออกมา เพราะว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นน่ะ คือคือมันเป็นความรักที่มันหลงหลงจนกระทั่งมัน มันเลอะเทอะแล้วมันไม่รู้จักเลยว่าอะไรเป็นความสุขจริงๆอ่ะ มันไม่รู้หรอก ทั้งนั้นที่มันเป็นความทุกข์จะตายไป แต่เขาไปติดแค่ว่า ติดยี่ห้อ ติดป้ายยี่ห้อว่าถ้าบอกว่าฉันรักคุณมากที่สุดแล้วพอใจแค่นี้ ทั้งนั้นที่ความจริงก็บอกแล้ว นะเขาขึ้นศอกลงเข่าอะไรก็โอ้โห ก็ยัง งมงาย ตามคำพูดเขาอยู่อย่างนั้นอ่ะเออซึ่งก็รู้อยู่กับใจว่ามันไม่จริง ก็ยังแค่เอ่ยมาอย่างนี้พอใจ เพราะเนี่ยเนี่ยเนี่ยความรักแบบโลกโลกมันเป็นความลุ่มหลง นะเป็นความมัวเมาเป็นความเห็นแก่ตัวก็ถ้าแค่นี้ก็พอใจ เออ เพราะฉะนั้นความรักแบบนี้ เอาเหอะใครจะงมงายไปยังไงก็เป็นไปอย่างเขาแหละ นะมันห้ามกันไม่ได้อะ เพราะกิเลสใครก็กิเลสคนนั้น แต่ถ้าเป็นความความรักทางทางทางธรรมะแล้วจะเป็นความรักที่ ให้มากขึ้น เสียสละมากขึ้นแล้ว แม้ว่าคราวนี้เขาจะเป็นแต่งงานเขาจะเป็นสามีภรรยากันก็ตามนะ คุณดูสิ ทุกวันนี้เห็นไหมอย่างที่อาตมาบอกมาตั้งแต่ต้นๆน่ะไปเรียนแบบ ฝรั่งเมืองนอกเกิดตรงนั้นน่ะ คราวนี้ก็ส่วนใหญ่แต่งงานกันไปก็ คนไทยเนี่ยแหละคนเอเชียเนี่ยแหละกระเป๋าใครกระเป๋ามันเห็นไหม เพราะ ก็เห็นแก่ตัว คราวนี้ยิ่งใครทำมาได้มาอะไรก็ อ่ะฉันทำมาได้ฉันต้องเป็นของฉัน ไม่ไม่คิดเสียสละว่าแต่งงานเนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องของสองคนแล้ว เออเงินก็ควรจะเอามากองรวมกันแล้วก็ อะไรอ่ะ ถ้าเป็นทางเอเชียเราเนี่ยบางทีก็เอายกให้ผู้หญิงเป็นใหญ่ดูแลการเงินไปใช่ไหม เออผู้ชายบางทีทำงาน หาเงินมาด้วยซ้ำไปผู้หญิงเป็นแม่บ้านไม่ได้หาเงินนะนะ แต่ใช้เงิน เป็นกระทรวงการคลัง นะคุมแบงก์ชาติ <laughs> เรียกว่า ได้มาก็ต้องเอามาใส่แบงก์ไว้ ใส่ธนาคารเนี่ย แล้วก็เป็นคนจัดจ่ายใช้สอยหมด แม้แต่บางทีผู้ชายจะไปใช้อะไรก็ต้องมาขอที่ผู้หญิง เห็นไหมถ้าเป็นเอเชียเนี่ย มันยังเป็นความรักที่มันยังมี คุณธรรมมีธรรมะอะไรพวกนี้อยู่พอสมควร ที่ทำให้ว่าเออถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นองค์รวมแล้ว หรือว่าเป็นกงสีอะไรเงี้ยทำมาได้ก็ให้มารวมอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมถือว่าเป็นการเรียกว่าเออเป็นเป็นครอบครัว เนี่ยมันยังยังมีการให้เห็นเป็นรูปรอยที่เออยังเสียสละกัน เพื่อส่วนรวมได้อยู่บ้าง แต่ถ้าเป็นแบบของฝรั่งเห็นไหมส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่อย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะลักษณะความรักอย่างของเขาเนี่ยมันค่อนไปในทางไอ้นั่นเลย ทางเห็นแก่ตัวที่เห็นได้ชัด กระเป๋าใครกระเป๋ามันชัดเจน ถ้าเป็นอย่างของฝรั่งเนี่ยถ้าจะเป็นความรักในทางธรรมเขาต้องเข้าศาสนาเลยคราวนี้ ของของของเอ่อลัทธิศาสนาอื่นเนี่ยนะ ต้องเข้าศาสนาเลยคือเขาจะต้องแบบไปรักพระเจ้าไปอะไรอย่างนี้เลยแล้วเขาก็จะได้บริจาคหรือว่าเสียสละออก นั่นแหละ อย่างนั้นแหละถึงจะเป็นความรักในทางธรรมขึ้นมา แต่ถ้าเป็น ศาสนาที่ยังเป็นเทวนิยมอยู่ นะเขาก็จะเป็นเขาจะมีก๊อดใช่ไหมมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะความรักเขาก็จะรักพระเจ้าหรือว่าเสียสละอะไรก็ก็เพื่อพระเจ้า แต่มันเป็นแบบเทวนิยมไง ซึ่งบางทีที่บอกว่า เพื่อพระเจ้าอะไรต่างๆนะจริงๆก็ทำให้คนเนี่ยแหละ แต่ ทิฏฐิเนี่ยความคิดของเขาเขาก็ยังไป ศาสนาเขาปลูกฝังให้เห็นว่าเสียสละหรือว่าอะไรเนี่ยก็ทำเพื่อพระเจ้า ทั้งๆที่จริงๆบางที ให้เงินเรามานะ ช่วยเหลือเรา จริงๆแล้วเนี่ยมันเพื่อเรา เป็นการช่วยเหลือเรา แต่เวลาเขาคิดเนี่ยเขาเทวนิยมนี่เพราะฉะนั้นแทนที่จะให้กับเราเนี่ย รู้ความจริงตามความเป็นจริงก็ช่วยเหลือเรา แต่ไปไปมากลายเป็น เออเพื่อพระเจ้าไอ้ที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยนะ เนี่ยเขาก็ทำเพื่อพระเจ้าไม่ใช่เพื่อคุณหรอกนะ <laughs> แต่เขาก็ว่าอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่ดี อ่าอันนั้นเป็นพวกเทวนิยม แต่ถ้าเป็นความรักอย่างในทาง อของพุทธเรานี่เราเป็นอเทวนิยม เพราะความรักของเรานี่พุทธเจ้าเอาเสียสละแบบ หมดเนื้อหมดตัวเลยอ่ะ เสียสละแบบชนิดที่เรียกว่า อะไรอ่ะ ทรัพย์สินเงินทองข้าวของอะไรต่างๆก็มีลำดับขั้นตอนนะจนกระทั่งเรียกว่า ไม่ต้องเหลืออะไร เก็บไว้เลยให้อะไรใครได้ให้หมด แล้วก็ไม่ใช่ให้เพื่อพระเจ้าด้วย แต่ที่เสียสละไปเนี่ยเพื่อให้ตัวเองเนี่ย หมดความโลภ หมดหมดความติดยึด หมดความหอบหวงไอ้โน่นไอ้นี่อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าโดยกิเลสเราเนี่ยมันต้องมีไอ้นู่นมีไอ้นี่มีเครื่องบำรุงบำเรอ อำนวยความสะดวกต่างๆให้เราแล้วเราถึงจะมีความสุขใช่ไหมถ้าโดยโลกโลกกิเลส แต่สายพุทธเราเนี่ยสละออกไปเรื่อยๆสละออกไปเรื่อยๆ จนในที่สุด แทบจะไม่ต้องมีอะไร นะ เสื้อผ้า ชุดสองชุด บ้านไม่ต้องมีก็ได้ อืม เงินไม่ต้องมีก็ได้นี่นี่พูดแบบสุดๆแล้วนะ เออ ผมไม่ต้องมีก็ได้ <laughs> นะ เอออะไรพวกนี้เรียกว่ารองเท้าไม่ต้องมีก็ได้อะไรเงี้ยนะให้มันแบบเรียกว่าอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็ตัดออกตัดออกเหลือเหลือแต่ไอ เสื้อผ้าหรือว่าอะไรที่จำเป็นเท่านั้นอ่ะในชีวิต เนี่ยคือมันสละสละสละออกไปและอันนี้แหละที่จริงแล้วมันยิ่งเบามันยิ่งเป็นความปลอดโปร่งยิ่งเป็นความสุขที่อิสระเสรีมากๆและที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย เพื่อ ไม่ต้องไป ติดยึดอะไรขอบผวงอะไรไว้เลย เพราะสละไปแทบหมดแล้วนี่ ไม่เพราะไม่ต้องไปเป็นบ้าหอบฟางไม่ต้องไปบ้าสมบัติไม่ต้องไปบ้าเก็บอะไร ไว้อีก เพราะมันเบาเลยสบายเลย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความรักอย่างของศาสนาพุทธเนี่ย เนี่ยเป็นโลกุตระเนี่ยจะต้องถึงขนาดนี้เลย ไม่ใช่แบบเทวนิยมเขา เทวนิยมเขาเขาความรักเขาก็ได้ขนาดหนึ่งเท่านั้นเอง นะอันนี้ความรักพูดง่ายๆว่าจริงๆจะต้องหัดเสียสละอย่างเงี้ย ยิ่งโดยเฉพาะเสียสละกิเลสออกไป เสียสละกิเลสเรา ความโลภความโกรธ นะความ หอบหวงความติดยึดอะไรต่างๆเนี่ย หรือแม้แต่เราจะใช้คำว่าความรักเนี่ย รักอะไรที่มันแบบหอบหวงเนี่ย ก็ต้องตัดออกให้หมด เพราะเรายิ่งตัดความรักแบบหอบหวงไปมากเท่าไหร่ ก็จะเป็นความรักที่เสียสละมากเท่านั้น เพราะมันอยู่ตรงกันข้ามกัน ถ้าตัดโลกก็จะมาอยู่ฝั่ง ธรรมะ อ่าจะเป็นอย่างเงี้ย นะอันนั้นเป็นความรักแต่ถ้าคราวนี้ถ้ามาทาง ศรัทธา ศรัทธา ไม่ใช่ แบบความรักแล้วนะ ศรัทธานี่ถ้าโดยภาษาก็แปลว่า ความเลื่อมใสความนับถืออะไรต่างๆพวกนี้ ศรัทธา ถ้าบอกว่าแม้สมมติว่าเราเจอผู้หญิงสักเอ่อ ผู้หญิงเจอผู้ชายหล่อๆสักคน นะดิฉันศรัทธาคุณเหลือเกิน ในวันวาเลนไทน์ <laughs> คุณว่าอารมณ์ความรู้สึกจะเป็นยังไง กับ อะไรนะดิฉันรักคุณเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะ มันคนละความรู้สึกเลยใช่ไหมถ้าได้ยินได้ฟังอ่ะ วันศรัทธานี่มันไม่ใช่เลยนะไม่ใช่เป็นเรื่องของความรัก ไม่ใช่เป็นเรื่องของความใคร่ไม่ใช่เป็นเรื่องความอยากแบบโลกโลกเลยไม่ใช่ มันมันเป็นความเคารพเป็นความนับถือเป็นอะไรพวกนี้ จะต่างกันเลย เพราะศรัทธาเนี่ยจะเป็นเรื่องของความบริสุทธิ์ เป็นเรื่องของความจริงใจ ไม่ใช่เป็นเรื่องของความรักใคร่แบบกิเลสกามกิเลสอะไรพวกนี้ แต่บางครั้งบางทีบางคนเนี่ย เอ่อ ปลอมปนหรือว่าปนเปื้อน นะอาหารปนเปื้อน แต่อันนี้ศรัทธาปนเปื้อน คือ ตอนแรกก็ใจก็บริสุทธิ์ดี นะศรัทธา ศรัทธาไปศรัทธามาเกิด จิตมัน ไม่พัฒนา จิตมันไม่ อะไรอ่ะไม่ลดละกิเลสให้มันดี มันก็กลายเป็นไปคิดแบบ ไปเป็นความรัก พ่อท่านเคยเทศเนี่ยเรื่องศรัทธากับความรัก โอ้เทศซะยาวเย้ยเลยอ่ะ นะท่านเปรียบเทียบไว้ละเอียดถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดพวกนี้นู่น ไปหาเทปฟังแต่นานแล้วนะพ่อท่านเทศมาตั้งนานแล้ว เรื่องศรัทธากับความรักเนี่ย ว่ามันแตกต่างกันยังไงแต่อันนี้อาตมาก็พูดเฉพาะ คร่าวๆให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย โอ้โหมันต่างกันมาก แต่คนเนี่ย ชอบเอาคำว่าศรัทธาเนี่ยมาอ้าง คือจริงๆบางทีเนี่ยมันเป็นความรัก แต่ถ้าไปพูดว่าความรักมันก็น่าเกลียด ก็เลยเอาคำว่าศรัทธาเนี่ยมาอ้าง มันกลายไปเป็นอย่างนั้น อืม นะเพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆมันมันค่อนข้างแยกแยะได้ง่ายอยู่แล้ว ถ้าศรัทธาเนี่ยพ่อท่านก็ อะไรอ่ะท่านใช้คำว่า เชื่อถือ นะหรือว่า เชื่อฟัง เชื่อมั่นศรัทธาเนี่ยนะ หรือว่านับถือ อ่า นับถือ เชื่อถือเนี่ยหรือว่านับถือนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยเชื่อถือหรือหรือเรานับถือเนี่ยมันก็จะยกเอาไว้ให้ใช่ไหมถ้าศรัทธาเนี่ยจะยกไว้ให้ แล้วถ้าจิตเราเนี่ยนะมันจะไปคิดไปในเชิงเป็นกามเป็นราคะไปเป็นแบบโลกโลกเนี่ย มันจะกลัวเลยนะ มันจะรู้สึกโอ้โหไม่ดีเลย ถ้ามันเกิดแวบๆเข้ามาในจิตเราเราจะรู้สึกโอ้โหไม่ดีเลยขืนไปคิดอย่างนี้เดี๋ยว บาปนรกกินหัวเราแย่เลย อาตมายังเคยเล่าให้ ให้ พวกเราฟังอยู่หลายครั้งแล้วแหละ ว่าสมัยก่อนเนี่ย ตอนเป็นฆราวาสอยู่ แล้วก็มีคนเนี่ยชวนบอกว่าเออมาวัดเถอะมาอยู่วัดบ้างหรือว่ามาช่วยงานวัดบ้าง อาตมาไม่กล้ามาสมัยแรกๆนะ แต่ก็เริ่มเริ่มปฏิบัติธรรมแล้วแหละแต่ไม่กล้ามา กลัว มีก็มีอ่ะเขาก็มาถามว่าทำไมไม่กล้ามาว่ากลัวแต่ไม่บอกเขานะว่ากลัวอะไร ไม่กล้าบอกว่ากลัว ตอนหลังเนี่ยแหละพอมาอยู่วัดได้แล้วปฏิบัติธรรมขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นแล้ว คราวนี้ถึงมาเปิดเผยให้ฟังบ้าง บอกโอ้ใหม่ๆนี่กลัว ไม่กล้ามาอยู่วัด ถ้าเขาถามว่าแล้วกลัวอะไรอ่ะ ทำไมอย่างนี้ถึงมาอยู่ได้ บอกแต่ก่อนเนี่ยกลัว กลัวเดี๋ยวเกิดมารักมาชอบผู้หญิงที่นี่เขา <laughs> กลัว บอกไม่กล้ามา กลัวความคิดอ่ะ กลัวความคิดตัวเองบอกโอ้โหเดี๋ยวเกิดมา เจอคนนั้นเจอคนนี้เราเกิดไปรักไปชอบเขา พูดง่ายๆพูดภาษาหนักๆหน่อยบอกซวยตายห่าเลย <laughs> รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะโอ้โห เพราะว่ากลัวเพราะมีความรู้สึกว่าโอ้โหคนที่นี่อ่ะไม่ใช่แค่นักบวชนะไม่ใช่แค่สมณะไม่ใช่แค่สิกขมาศไม่ใช่แค่อะไรอย่างนี้นะ แม้แต่ความรู้สึกของอาตมาตอนโน้นนะนะ รู้สึกว่าโอ้โหคนที่เขาจะมาถือศีลกับชาวอโศกเนี่ย เขาตั้งใจมาดีแล้วเขาก็ จะต้องมีความคิดดีๆกันทั้งนั้นน่ะ จิตใจเขาค่อนข้างบริสุทธิ์ คือเราก็กลัวว่ะกลัวแม้ว่าไม่ได้คิดจะมาจีบใครอะนะ แต่รู้สึกว่ามาแล้วเดี๋ยวโอ้โหเกิดคนนั้นคนนี้มันตรงสเปคขึ้นมา กลัวว่าเดี๋ยวจิตมันแวบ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 มันไปคิดแล้วเนี่ย มันจะ ตายตายเดี๋ยว <laughs> บาปกินหัวตายเลย เลยไม่กล้าเพราะ ใครชวนยังไงบอกว่า มาสิมาสิไม่ยอมมา <laughs> มาไม่ยอมมาเลยไม่กล้ามาด้วย จนกระทั่งปฏิบัติธรรมนั่นแหละอยู่ที่บ้านแหละทำงานทำการอะไรไปแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปเรื่อย จนกระทั่ง แน่ใจมั่นใจขนาดหนึ่ง ไม่ใช่ว่าแน่ใจมั่นใจว่าจะไม่มีหมามาสนใจใครเลยอะไรไม่ใช่นะ แต่แน่ใจมั่นใจตัวเองว่า ถ้าเกิดจะไปคิดไปรักไปชอบใครหรือไปสนใจใครเนี่ย มั่นใจตัวเองว่าเออพอที่จะแบบบังคับตัวเองได้ ไม่ให้ตัวเองเนี่ยไปคิดเหลวไหลไปคิดเลวร้ายอะไร เนี่ยจะต้องแน่ใจมั่นใจอย่างเงี้ยได้ขนาดหนึ่ง ถึงจะเออตอนหลังค่อยๆกล้ามา เพราะว่าเริ่มมีความมั่นใจตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งคำว่าจะเริ่มมั่นใจตรงนี้ต้องหมายถึงว่า ต้องฝึกสู้มานะ <laughs> ต้องฝึกสู้มาเพราะจริงๆน่ะมันไม่ต้องผู้หญิง ที่นี่หรอกที่เขามาถือศีลนี่หรอก ผู้หญิงโลกโลกมันหนักข้อยิ่งกว่าใช่ไหม <laughs> โอ้เราไปไหนอ่ะไป เดินไปไหนก็ได้ไปห้าง นั่งรถเมล์ หรือว่า เอ่อลงรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ หรือว่า ป้ายรถเมล์จอด มันเห็นเยอะแยะไปผู้ชายก็ตามผู้หญิงก็ตามเห็นเยอะแยะไปนี่ เพราะฉะนั้นโอ้โหไอ้ที่จิตเราเนี่ยคือคือเราจะตรวจจิตเราไปไงพอเราเริ่มถือศีลปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็จะตรวจจิตเราไปเฮ้ย เราไปคิดไม่ดีหรือเปล่า เราไปคิดไม่ดีหรือเปล่า คือคือเรารู้จิตเราเอง เพราะหลังๆเนี่ยเราสังเกตดูว่าเออ เราไม่ไม่ไม่เหมือนก่อนแล้ว แต่ก่อนบางทีมันคิดไม่ค่อยดี ใช่ไหม ยิ่งส่วนใหญ่เนี่ยอาตมาบอกคุณได้เลย ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยในในโลกนะ ถ้าไม่ได้มาถือศีลปฏิบัติธรรมไม่มีหิริโอตปะอะไรอะ ผู้ชายไปเห็นผู้หญิงยิ่งโดยเฉพาะพวกวัยรุ่นพวก สาวๆพวกอะไรพวกเนี้ย โธ่เอ้ยคิดลามกกันแหละ เพียงแต่ว่า ไอ้ใครเลวมากหน่อยมันคิดหยาบมากหน่อย ใครเลวน้อยหน่อยมันก็คิดหยาบน้อยหน่อย เท่านั้นเอง รายไหนก็รายนั้นไอ้ที่จะไม่คิดเลยเนี่ย บอกตรงๆว่าไม่เชื่อ <laughs> รายไหนไม่คิดเลยเนี่ยไม่เชื่อ กล้ายืนยันเลยอันนี้ เพราะว่า แต่ก่อนมาก็ไม่ใช่เป็นเลวร้ายอะไรมากมายอยู่แล้วนะ แต่เรายังรู้สึก ขนาดเราไม่เลวมากเรายังคิดเลย <laughs> นับภาษาอะไรอะ ก็ไม่ได้ถือว่าตัวเองดีนักนะ ยิ่งพอปฏิบัติธรรมเนี่ย เรายิ่งรู้เลยว่าโอ้โหขนาดเราพยายามล้างอ่ะ พยายามไม่คิดไม่คิดเนี่ย ขนาดพยายามไม่คิดไม่คิดมันยังจะเข้ามาเราต้องสู้กับมันอ่ะ กว่าจะต้องพยายามชนะมันกว่าจะพยายามไล่มันไปเนี่ย โอ้โหเรายังรู้เลยว่า แหมมันสู้ไม่ง่ายเลยนะมันสู้ยากนะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะ ฝึกฝนมาอย่างเงี้ยแล้วเรารู้เราเข้าใจเนี่ยถึงบอกคุณได้เลยว่าโอ้ยคุณยากที่จะไม่ให้คิดเนี่ย ยิ่งเดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนนี้อาตมายังรู้สึกว่าเออผู้หญิงเนี่ย ไม่ค่อยคิดเรื่องลามกเรื่องอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้อาตมาอยากจะบอกว่าผู้หญิงเนี่ย สมัยทุกวันเนี่ย แทบจะไม่ได้แตกต่างกับผู้ชายเลย คือผู้ชายเนี่ยมันหนักข้อมากขึ้น มันยิ่งคิดลามกยิ่งคิดอะไรหนักข้อเพราะว่าไอ้สื่อ ใช่ไหมหนังเพลงภาพยนตร์หรือหนังสือพิมพ์หรืออะไรต่างๆโอ้โหมันเลอะเทอะมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆไง เพราะไอ้ผู้ชายนี่มันยิ่งไปไกลใหญ่เลย แต่ผู้หญิงทุกวันนี้อาตมาว่าโอ้โห สมอง สกปรกมากขึ้นเยอะเลย มีเวลาก็ต้อง ไปเข้าเครื่องซักผ้าบ้าง <laughs> เอาสมองไปเข้าเครื่องซักผ้าบ้างให้มันล้างทำความสะอาดบ้าง เพราะว่ามันสั่งสมไว้เยอะแล้วเดี๋ยวนี้ ยิ่งวัยรุ่นโอ้โหไปไกลมาก วัยรุ่นทุกวันนี้ถึงแบบ พวกใจแตกนี่เยอะเหลือเกิน นะอันเนี้ยเนี่ยจะให้เห็นว่า เพราะจริงๆศรัทธาเนี่ยมันจะต่างจากเรื่องความรักมาก เพราะถ้าเราเข้าใจนะส่วนเมตตาคราวนี้ ส่วนเมตตานี่นะสรุปสั้นๆเมตตานี่ยิ่งจริงๆแล้วเนี่ย บางคนก็ชอบเอาเมตตาเนี่ย มาแอบอ้าง กับความรัก ชอบเอาเมตตา สงสารเขา <laughs> สงสารเขา แหมสงสารไปสงสารมาก็ มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ไม่รู้ไปสงสารอีท่าไหน เออ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่นะ เมตตามันไม่ใช่สงสารโดยชนิดที่เรียกว่า อะไรอ่ะ เอ่อไม่เข้าใจเรื่องของ เอ่อความเหมาะความควรเรื่องของความผิดความถูกอะไรไม่ใช่ เมตตาเนี่ยจริงๆก็เป็นการให้ แต่การให้เนี่ยมันต้องพูดง่ายมันต้องมีกรอบอยู่เหมือนกัน เพราะ เมตตาเนี่ยจะต้องคู่กับปัญญาเพราะท่านถึงถึงใช้คำว่า เมตตาเนี่ยจะต้องคู่กับปัญญาปัญญาเนี่ยเอามาใช้อะไรมาพิจารณารู้จักแยกแยะ เพราะบางคนเนี่ย เอามาอ้างว่าเมตตาเมตตาแต่จริงๆมันคือความรัก มันคือความใคร่นั่นเอง จริงๆแล้วก็อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาอะ อยากให้เขามารักเราอะ อยากให้เขามาชอบเรามาสนใจเรามาอยู่กับเรา มาช่วยเหลือเรา มาปลอบใจเรา มาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เมตตา ถ้าเมตตาจริงๆเนี่ยนะ ต้องไม่หวังผลตอบแทนกลับมา เพราะฉะนั้นใครเนี่ยเมตตาแล้วยังหวังผลตอบแทนกลับมา ไม่ใช่แล้วเขาไม่เรียกว่าเมตตา เขาเรียกว่า แลกเปลี่ยน <laughs> เขาไม่เรียกว่าเมตตาเขาเรียกว่าทำการค้าแล้วเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยน คือยังหวังผลประโยชน์ อะไรจากคนอื่นกลับมาหาที่เรา อาจจะไม่ใช่ความรักแบบกามนะ แต่บางทีก็หวังทรัพย์สินเงินทองหรือลาภยศอะไรต่างๆ ที่จะ เอากลับมา หรือหวังที่จะเป็นแบบความสุขที่เราได้สมใจได้สะใจเราอะไรต่างๆก็ตาม อันเนี้ยกลับคืนมาหาเรา เป็นความสุขแบบมีอามิตร คำว่าความสุขแบบมีอามิตรก็คือ มันมันเป็นเหยื่อล่อใจเราอย่างเงี้ยอยู่ตลอด บางทียิ้มให้เขาอะ สมมุตินะเจอเขาก็ยิ้มให้ยิ้มให้ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวคราวหน้า มาติดต่อจะได้สะดวกหน่อย <laughs> ต้องยิ้มให้เขาบ่อยๆหน่อยเออเดี๋ยวเวลาไปพูดคุยด้วยเขาจะได้คุยดีๆกับเรา อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแลกเปลี่ยน อย่างนี้ที่ยิ้มให้เนี่ยไม่ได้เพราะจิตมันดีๆแล้วก็เออ เมตตาจริงๆมันเป็นการช่วยเหลือเป็นการ หวังอะไรอ่ะจะให้คนอื่นได้ได้ดีอ่ะ เออได้ได้ดีๆแล้วก็ได้รู้สึกดีๆไปอะไรอย่างเงี้ย นะโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนกลับมาที่เรา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่บอกว่าเมตตาเมตตาส่วนใหญ่อ่ะ ยังไม่เมตตาจริงหรอกแลกเปลี่ยน แม้แต่ พ่อแม่ เมตตาลูกเนี่ยบางทียังไม่จริงเลย เห็นไหมเพราะพ่อแม่ จำนวนมากเลยขอใช้คำนี้เลย ว่าที่เลี้ยงดูลูกหรือว่าเมตตาลูกไปเนี่ย หวังผลตอบแทนกลับมาที่ตัวเอง เพราะอันนี้ไม่จริงพ่อแม่อย่างนี้ไม่ไม่เรียกว่าเมตตา เออ นะพอบอกแล้วว่าเมตตาไม่ใช่การแลกเปลี่ยน เพราะพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูกนี่ก็เสียสละจริงๆให้จริงๆไม่ได้หวังผล อะไรตอบแทนกลับมา ช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเหลือไป นะเขาไม่ช่วยเหลือกลับเขาไม่มากลับมาเลี้ยงดูเราเลยก็ ก็เรื่องของเขา ไม่มาแบบว่ามาเศร้าโศกมาเสียใจ ว่าโอ้โหนี่พอแก่แล้วเขาไม่มาเลี้ยงดูเราเลย อ่าเพราะถ้าเมตตาลูกจริงก็ไม่ไม่มาห่วงไม่มากังวลไม่มากลัวพวกนี้หรอก เพราะว่า พึ่งตัวเอง ถึงจะแก่ก็ยังคงพึ่งตัวเองนะ เออก็ยังคงพึ่งตัวเอง ไม่คิดว่าลูกหลานจะต้องมา มาอะไรอ่ะให้เรามาพึ่งอะไรอย่างนี้ นะอ่ะอันนี้ก็คงพูดสรุปสั้นๆนะก็เนี่ย เมตตาความรักศรัทธาหรือยังจะมีคำอื่นนะซึ่งยังคิดไม่ออกก็ตาม แต่นี่ให้เราชัดเจนแล้วกันถ้าเราชัดเจนเนี่ยเราจะมาใช้ในการ พูดจาเราเอามาใช้ในการถือศีลปฏิบัติธรรมของเราเนี่ย ได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้เรานี่แหละ ชัดใจของเราเอง คนที่รู้ความจริงตามความเป็นจริง ชัดใจของตัวเองเนี่ย จะไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่ เพราะว่ามันรู้สัจจะรู้ความเป็นจริงแล้ว มันจะไม่ไปคิดแบบโลกโลกไง ไม่ไปทุกข์แบบโลกโลกเขาไม่ละ เพราะมันรู้ความเป็นจริงตามความเป็นจริง อ้าววันนี้คงพอเท่านี้นะ